สวัสดีครับวันนี้นะฮะ เรามาอยู่ที่สุวรรณภูมิอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสมุยกันนะครับ วันนี้หลังจากยุคโควิดหมดนะครับ ยังไม่หมด ตอนนี้คืออยู่ในช่วงโควิดอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สมุยเลย
1 hour later.
และนี่นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับนี่เราถึงที่เชียงใหม่ไม่ใช่เราถึงที่สมุยแต่งตัวอย่างเนี้ยเที่ยวทะเลเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมนะครับเดี๋ยวมีรถโรงแรมมารับนะครับไป วันนี้กำลังไปห้องพักนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับนายกับแม่กำลังจะไป เดินดูทะเล <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวทะเลเอ้ยไม่ไปเดินดูทะเล วิ่งไหม ลมแรงมากแล้ว วิทะเล
Okay.
วิแม่ระวัง เอ้า หล่น นี่ครับคือเป็น หาดส่วนตัวที่อยู่ที่รีสอร์ทที่เรามาพักนะครับเมลติรีสอร์ทบีชแอนด์สปานะครับ โอ้ ดูทะเลดินู่น และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โคโค่แทมฮะคือเหมือนกับว่าที่แรกแผนก็คือว่าจะไปทำเซตฉากเพื่อจะเหมือนกับว่าถ่ายรูปปิกนิกกันก็คือเหมือนกับฝนตกก็เลยไม่ได้ไปก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่โคโค่แทมซึ่งกะว่าจะมาดู
Okay.
การแสดงไฟ ซึ่งเขาก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีครับพี่ เพราะว่ามันช่วงมรสุมไม่ค่อยไม่มันจะไม่มีแล้วเขาบอกว่าเขาก็เก็บหมดแล้วคือข้างล่างครับไม่มีคนเลยเราก็เลยมานั่งข้างบนกันกับแม่สองคนนี่ครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง อันนี้คือบรรยากาศของโคโค่แทมนะครับเขาบอกว่ามันจะแบ่งเป็น3โซน ซึ่ง เราก็จำได้ว่าคือโซนอะไรบ้าง แล้วคือข้างล่างมันจะมีปกติมันจะมีการแสดงที่เป็นควงไฟข้างล่างนี้ แต่ฝนตกพายุเข้าเขาก็เลยบอกว่ามันช่วงไหนไม่มี เสียดายจัง นี่นะครับนายพามาเดินเล่นที่หาดทรายที่โคโค่แทมนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลัง เปล่าไม่ใช่หรอกที่มาเพราะว่าเห็นน้องหมา น้องหมา มาครับน้องหมา วี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวนายจะขึ้นไปกินข้าวกับแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นต่อครับคือไม่รู้ว่านี่มันจะมีอะไรให้เล่นต่ออีกหรือเปล่าเพราะว่านี่ก็จะเป็นแค่ร้านโคโค่แคมเป็นโคโค่แทม เป็นแค่ร้านโคโค่แทมปกติมันจะมีควงไฟตรงข้างหลังนี้ แต่วันนี้มันไม่มีเพราะว่าพายุเข้า หรืออาจจะต้องรอถึงทุ่มหนึ่งเผื่อมันจะมีหรือเปล่าอันนี้นายก็ไม่ทราบเหมือนกัน ขึ้นยังไงล่ะ ว้าว อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราสั่งไม่ใช่ดิ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมากินฮะพิซซ่าซีฟู้ดแล้วก็ pork chop ของแม่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย ได้ยัง <laughs>
เดี๋ยวดิใจเย็นๆมีพริกป่นไหม
นี่ไง
ไม่อร่อย
พริกไทยดำ
ไม่อร่อย
ไง
หมูย่างบ้านเราอร่อยกว่า
<laughs> ก็ว่าไป เดี๋ยวเรากลับก่อนกลับโรงแรมไปนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะคะ อันนี้นะครับสวัสดีวันเช้าวันใหม่นะครับเดี๋ยวกำลังจะไปทานข้าวกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปวันนี้จะไปเกาะหมู กันแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทานข้าวก่อนละกันที่โรงแรม
อย่า
แม่กลัวอะไร
เผ็ดจะได้
เดี๋ยวจะให้แม่กินข้าวโชว์ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
ตัว
แซ่บ
<laughs> อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าไส้กรอกเบคอน ไข่เจียวไข่ดาว ข้าวต้มหมูโจ๊ก ข้าวต้มหมู
อร่
โอ้ยเป่าโดนนี่หว่า
ฮ้อน
โอเค
เอา ใช่ไหมเหรอ
เออ
โอ้
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวนายกับแม่อยู่ในรถตู้ครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ไปท่าเรือไหนนะครับ
ท้องกูดครับ
ท้องกูดเดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือท้องกูดครับแล้วก็นั่งเรือไปที่เกาะมัดสุมต่อครับไปดูหมูป่ากัน
พอ
ดูหมูป่า พาแม่ไปเล่นกับหมูป่า
โอ้โห ถามไหม ถามไหม
<laughs> เดี๋ยวต้องนั่งเรือเป็นเรือ หางยาวไป
ขนาดนั่งเรือยังไม่ถามเลย
<laughs> อันนี้ถึงแล้วนะครับท่าเรือที่คือจะมาขึ้นไปเกาะมัดสุมครับ แต่เราอันนี้คือเราจองเป็นเรือหางยาวไว้เดี๋ยวเขาจะพาเราไปเที่ยวที่เกาะมัดสุมกัน
Okay.
อันนี้คือบรรยากาศท่าเรือรอบๆ แม่มาแล้วปะ
แต่ว่า
เปียกหมดเลยครับพี่
ครับจ่ายต้องแล้วไม่ลมมันแรงด้วย
<laughs> อ๋อ
มันมีค่าบริการขึ้นคุณ50 บาทเราบอกเลยใช่ไหม
เอายังครับ50 บาท
ครับคนละ50 บาทแต่เราจ่ายที่เคาน์เตอร์แล้วมันจะแลกน้ำได้
อ๋อ
คนละขวดครับ
โอเค ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้นะครับนายนะครับอยู่ที่เกาะมัดสุม อันนี้ฮะเกาะที่เป็นเกาะหมูครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับหมูกันนะครับนี่มาปุ๊บก็จะมีนี่ป้ายเป็นป้ายเช็คอินเลยนะครับเป็นเกาะ
Okay.
แล้วก็เห็นแม่กำลังยืนอยู่ <laughs> แล้วก็มีนู่นจะเป็นคนเขาไปถ่ายกับหมูคือไปตรงนู้น ตรงนู้นนะครับ หมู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 ครับ กินไหม <laughs> เหมือนน้องเหนื่อย <laughs> โอ้ย อิ่มไหม ขี้เกียจนะเราน่ะฮะ เร็ว มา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  มามา
ปุ่มไปดีละ
น้องเหนื่อยโอ้โห <laughs> มามามาเร็วมามา น้องขี้เกียจ มาเร็ว อุ้ย อุ๊ดอุ๊ด สวัสดีครับพี่ผู้หญิงครับ อุ๊ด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  น้องหมูครับ อร่อยไหมอ่ะหืมอร่อยไหม มานี่ <laughs> มาดิ
เร็ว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 เดิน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 
นิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง อีกนิดนึงแล้วนี่มา มาเร็ว
เดินเดิน
<laughs> ฮะ
เดินไปเลย
นิดนึงครับแล้วมา อุ้ยเดินไปแล้ว มาเร็วมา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 แม่มาแล้วแม่
ไปดิ
แม่มานี่ นี่นี่นี่
มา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 
มามามา
มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถ่ายหน้าให้ มาเร็วมาเร็วมา
เร็วเร็วมานี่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 มา
มาเร็วครับมาเร็ว น้องจะเล่นน้ำ <laughs> อุ้ย สามอุ้ย <laughs> หมูเยี่ยว สำหรับใครนะครับที่มาที่เกาะมัดสุมนะครับถ้าจะให้หมูออกมาตรงทะเลตรงเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าให้ซื้อข้าวเกรียบ พี่บอกให้ซื้อข้าวเกรียบมาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าให้มันกิน แล้วมันก็จะค่อยเดินเดินเดินออกมาตรงข้างนอกตรงชายหาดตรงนี้ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปที่เกาะมัดสุมแล้วก็เล่นกับหมูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะแตนนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาว่าไปเกาะแตนพี่บอกว่ามีต้นมะพร้าวที่เป็นต้นมะพร้าวอยู่หนึ่งต้นที่มันเอียงๆแล้วก็ถ่ายรูปลงไปในทะเลครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะนั้นกันนะครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับเกาะแตนแตนแตนแทนแทน แตนแตนแตนนั่นคือเกาะแตนนะฮะ <laughs> แตก <laughs> นี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงต้นมะพร้าวตรงนี้ สักครู่หนึ่งตรงไหนหน้าที่เขาถ่ายกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปดำน้ำดูปะการัง นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับคือเหมือนกับว่าเขาก็จะถ่ายรูปกันกับต้นมะพร้าวข้างหลังนี่ครับเมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วน่ากลัวมากเลยเกือบตก
คือขนาด ไป ถ้ากดวิดีโอเป็นแล้วแม่จะถ่ายเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังมากกว่า
<laughs> ไม่เป็นไรที่โคตรน่ากลัวเลย
<laughs> ดูไม่สูงเลยแต่ก็สูง
นี่นะครับคือต้นมะพร้าวที่คนเขามาถ่ายกันเกาะแตนนะครับอย่าลืมมาถ่ายนะถ้ามาเกาะแตน มานะครับเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันต่อครับไม่ใช่เราเดี๋ยวนะจะไปดำน้ำกันต่อครับ ไปดูปะการังว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ
Okay.
อันนี้ครับเดี๋ยวนายจะไปดำน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูปะการังข้างล่างกันนะครับ ค่อยๆลงฮะ นี่นะครับ ลงมาอยู่ในน้ำแล้วนะครับต่อไป พี่เขาว่าให้ว่ายมาเรื่อยๆแล้วมันจะเจอปะการังโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ้ นี่ก็คือสภาพที่หลังจากดำน้ำเสร็จแล้วนะถามว่าเห็นอะไรไหม <laughs> ไม่เห็น ใช้แค่กล้องถ่ายลงไปข้างล่างแต่ตัวเอง ลงไปไม่ได้กลัว น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันไปอาบน้ำครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปต่อที่โรงแรมกันละกันเดี๋ยวไว้เจอกันที่โรงแรมนะครับ ชดาและนี่นะครับเป็นพ็อปถ่ายรูปนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับนั่นคือลูกโป่งนะครับที่ร้อยเชือกแล้วก็ผูกติดกับไม้นะครับโดยนี้นะครับมีวิธีคิดมาจากดูมาจาก MV เพลง Malibu ของ Miley Cyrus นะครับที่เป็น Miley Cyrus ที่เขาวิ่งนะครับถือลูกโป่งในชายหาดนะครับก็เลยอยากลองทำกับเขาบ้างก็เลยนี้ก็คือเป่าลูกโป่งเองก็เดี๋ยวไว้ไปดูนะครับว่าจะถ่ายรูปมาเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับลูกโป่งช่อนี้นะครับที่ทำมา เร็ว ตอนนี้นะครับนายอยู่หน้า ริมชายหาดแล้วนะครับคือแต่ตอนนี้คือลมแรงมากเลยนะครับทุกคนคือกลัวว่าไม้ลูกโป่งนะครับจะหักและพายุกำลังจะมาตรงไกลๆนู่นครับเดี๋ยวนะให้ดูพายุ นู่นข้างหลังมาแล้วนู่นข้างหลังมาฮะพายุ แล้วคือตอนเนี้ย ลมแรงโอ้ย แม่แล้ว หนึ่งสองวิ่งวิ่ง
ได้ได้เธอต้องให้พ่อมาแล้ว
วิ่งเร็ว พ่อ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  mission รอบนี้นะครับถือว่า fail ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลมแรงมากเลยพายุจะเข้า แล้วคือลูกโป่งที่ผ่านที่เป่ามาเมื่อกี้หายไปหมดเลยเหลือแค่3ลูก วันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้พายุเข้าโน่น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  ดิลมแรงเลยครับทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ยซ้าย มาเถอะ นี่ครับสวัสดีครับเช้าวันที่3นะครับนี่อยู่กับนี่ครับ floating breakfast นะครับ ที่นายกินคนเดียวทั้งหมดเลยแม่ไม่กินแม่อยู่นู่นนั่งกินข้าวต้ม ครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้ว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวนี่คือบรรยากาศตอนเช้า แมงงูเขียว
โอ้
<laughs>
ตกใจ
หนูน้อยนี่มา ไปไหน <laughs>
เขาสวยอ่ะเขาสวยจับหน่อยจับหน่อย จับหน่อยนะ จับหน่อยนะหนูมาจากไหน หนูมาจากไหนทำไมหนูสวยจัง ทำไมหนูสวยจัง
ฟูน 1 2 3โอเคฮะตอนนี้นะครับแม่ถ่ายรูปกับน้องหมานะครับ
เหยียบหมวก
อันนี้ชื่อว่าไต้ฝุ่น สวยครับ โอเค และนี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับรอบๆของโรงแรมที่เรามาพักนะครับนั่นก็คือ Melati Beach Resort and Spa นะครับที่มาพักครั้งนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทริปครั้งนี้นะครับเดี๋ยวต้องจบแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะบ๊ายบายจะบอกว่าที่นี่นะครับอาหารอร่อยมากเลยถ้าใครมีโอกาสนะครับมาพักที่ Melati Beach Resort and Spa นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้านอาหารเขาครับตรงนี้ ตรงข้างหลังนี้นะครับ บอกว่าอร่อยจริง ๆ ครับ กะเพราหมูอร่อย แกงเขียวหวานต้มยำกุ้งอร่อยมากครับ อย่าลืมมาทานนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันโอกาสหน้าทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายเร็วจบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับ